เบบีพี่โจมีอะไรจะบอก บุ๋มบิ๋มล้มยักษ์ได้แล้ว เย้เย้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun สาวไทยญี่ปุ่นสุดสะพรึงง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 ึงว้าวว้าวว้าววันอาทิตย์นี้นะ เป็นวันหยุดที่สุดยอดมากๆเลยทุกคน baby น้องบุ๋มบิ๋มล้มยักษ์ผู้ไร้พ่ายอย่างเดนโซแอริบีซัมเรตปมรัว น้องแนนกับนุกนิกคว้าชัยเป็นนัดที่2ติด และบิ๊กดีใจ <laughs> ฮ่าน้องยูฟ่าบ้าพลังของเราคว้า MVP ได้เป็นครั้งแรกในลีกญี่ปุ่น ว้าวว้าวติดตามผลการแข่งขันของสาวไทยในลีกญี่ปุ่น วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ เราไปดูกันที่คู่แรกเลยนะคะสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มฮิเมโจะ ฮิเมจินะวิกตอรินาฮิเมจิก็พบกับเดนโซแอริบีคู่ปรับเก่าเมื่อวานเราแพ้ไป 3-1 ใช่ไหมวันนี้กลับไปทำการบ้านมาดีมากๆบุ๋มบิ๋มก็สามารถที่จะพาทีมล้มยักษ์ได้ใน ไร้พ่ายนะสำหรับเดนโซแอริบีไม่เคยแพ้ใครเลยอะในที่สุดสาวกระโปรงเหียนของเราก็ล้างตาได้สำเร็จหยุดชัยชนะรวดของเดนโซได้เลิศมากเรียกพวกคุณหนูว่าเจ้าแม่5เซตได้เลยทุกคนเกมวันนี้เป็นเกมที่2นะคะเฮมิจิพบกับเดนโซปะทะเดือดกันนะระหว่างน้องบุ๋มบิ๋มกับโรซ่ามาเรียฮิเมจิก็ทำการบ้านมาดีมากๆแล้วก็ขอบอกเหนียวมากเหนียวขั้นเทพต้องชื่นชมลิเบโรเลยนะดูพี่โจมีคลิปนี้มาฝากด้วย ลูกนี้เลยทุกคน ดูนะเดนโซตีมาปั๊บมาลีวิ่งไปแล้วชนป้ายตูบชนเก้าอี้อุปะคือตามองแต่ลูกบอลเพื่อนต่อบอลมาได้ข้ามไปตีมาบุ๋มบิ๋มเราใส่ล้มหงายลงไปแล้วเราก็ตีหัวเสาใส่เขาลงไปเขาเป็นยังไงแกบอลยกหัวเสามาเหมือนกันตีออกครับโอ้โหล้มลงไปเนี่ยไม่ใช่โดนบอลนะหลบลูกบอลได้สุดยอดจริงๆเลยอ่ะสำหรับลิเบโรของฮิเมจินะคะโอ้โหมาริสุดยอดมากๆเลยไม่ได้มีตัวเดียวนะนู่นเบอร์19ก็ใช่ โมกสีนู่นน่ะ สุดยอดเลยนะคะดูนะโอ้โหน้องวิ่งไปนะปูด100 เมตรชนป้ายรับบอลชนเก้าอี้โอ้หัวโดนหรือเปล่า ยอดเยี่ยมมากๆเลย เราไปดูวินาทีล้มยักษ์อันดับ1กันทุกคนเมื่อวานหัวใจจะวายแล้ววันเนี้ยอย่าดมสองหลอดแฮะ ลูกเราก็ทำแต้มนี้หัวเสามุมตรงตีลงไปสวยงามมากๆฮิเมจินำขึ้นไปเป็น 16-15 ทุกคนโหตื่นเต้นมากลูกนี้จะเกมไหม match point ไหมยกหัวบีหลังโลซาตีออกไหมครับ ออก หรือยังไงอะไร ขอ challenge แน่ โอ้เขายกบอลลูกนี้กับโรซ่านะคะ โอ้โดดดีใจกันแล้ว น่าจะออกอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะเราชนะ 3-2 ก็นี่นะ เป็นภาคสดนะคะทุกคน โค้ชก็ ออกไปเนาะรู้อยู่แก่ใจแล้วหน้าตาแบบเนี้ย ยืนอยู่ฝั่งนู้นด้วย โรซ่าตีไปลูกนี้น่าจะออกทุกคน ดูอีกที ยกบีหลังปั๊บตียาว อุ้ย ออกครับ หลบทัน นอกจากจะรับเหนียวแล้วฮิเมจิยังหลบดีอีกด้วย โอ้สุดยอดเลยทุกคน แต่รอ challenge อีกที ได้ลูกนี้ก็ 17-15 ฮิเมจิชนะนะคะ แต่ว่าเรามาดูกันชัดๆ โอ้ศอกฝ่า ก็ผลก็ชัดเจนนะคะ บอลเอากระโดดดีใจกันหลั่นล้านะ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับทีมฮิเมจิเนี่ยเป็นทีมอันดับ เขาเรียกว่าอะไร อันดับที่1ของลีกญี่ปุ่นดิวิชั่น2นะฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้มาเล่นเป็นแบบฤดูกาลดิวิชั่น1ครั้งแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะมีลูกเราน้องบุ๋มบิ๋มร่วมทีม สุดยอดมากๆเลย ชื่นชมกับโค้ชด้วย โอ้ทำการบ้านมาดีมากๆ ฮิเมจิก็ชนะเดนโซ LDB ไปได้ 3-2 เซตนะคะ สกอร์ 23-25 25-20 22-25 25-22 และเซต5 17-15 ว้าวว้าวว้าวปรบมือรัวนะคะ ก็เยี่ยมยอดมากๆเลย วันนี้แบบแก้เกมมาดีมากเลยอย่างที่บอกนะ แล้วเราก็รุกได้แต้มด้วย รับเหนียวแล้วลุกกลับได้แต้มด้วย โอ้โห ทีมอันดับหนึ่งของตารางนะตอนนี้ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว เป็นกำลังใจให้กับทีมอื่นเอาชนะด้วยแฮะ โอ้โหโรซาไปนั่งเลย ยังไงยังไง ฉันเป็นคนตีออก ฉันขอโทษ ยังไงดี ก็หลั่นล้ากันไปนะคะสำหรับคุณหนู เป็นไง สุดยอดมากๆเลยใช่ไหม ยังไม่แค่นั้นวันนี้มีแต่เรื่องน่ายินดี ไปต่อกันที่คู่แนนกับนุกนิกนะ PFU Blue Cat นะคะปะทะเดือดกับ Green Wing เช่นเคยของน้องไก่นะ แต่ก็คว้าชัยชนะไปได้ไม่ยาก 2 นัดติด ชนะกุนมะกรีนวิงไป 3-1 เซตสกอร์ 25-18 23-25 25-23 และ 25-6 โจเก้าเสียงของน้องแนนนะคะ เมื่อวานนี้ที่ได้ MVP คู่กับน้องนุ้งนิกมาฝากแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะ ที่อยู่ทางไทยที่ติดตามเชียร์พวกเรานะคะ ก็คือ ได้ติดตามก็คือได้กำลังใจจากชาวไทยตลอดก็ขอบคุณแล้วก็ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ ก็ปีนี้ลีกยาวไกลเลยก็ support พวกเราต่อไปนะคะ
あ
และบิ๊กดีใจ อันนี้เลยทุกคน ยูฟ่าบ้าพลังของเราปลดล็อกชัยชนะสำเร็จเป็นนัดที่ 2 นะครับ กรี๊ดมากเลย น้องยูฟ่าได้ MVP ด้วย โอ้โห ประสบความสำเร็จแล้วนะ หลังจากที่ตบตบ ขุดขุดช่วยพาทีมอารันมาเล่ชนะคุโรเบะอัลฟาเฟรี่มาได้เป็นนัดที่ 2 นะคะ ก็ตามคาดนะคะอารันมาเล่ก็เอาชนะคุโรเบะไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-18 25-22 และ 25-19 น้องยูฟ่าของพวกเราก็ได้วูมนะคะไปครองสำเร็จทำคะแนนไป 15 คะแนน บุก 13 บล็อก 2 54% top score อีกแล้วครับท่าน บอกแล้วบอกแล้วลีกญี่ปุ่น โลกต้องสะพรึงค่ะ แล้วก็คืนนี้ห้ามพลาดด้วยทุกประการรัชนี 3 ทุ่มครึ่ง ทีมของน้องโมเมชนะชาสุขโสด CS Rapid บูคาริสนะคะ ก็จะพบกับ CS Dynamo บูคาริสเช่นกันนะคะ แมตช์นี้นะ น้องโมเมนี่ไปเล่นลีกโรมาเนียนี่ทำได้ดีมากๆเลย ไม่กดดันไม่กดดัน วงเล็บไม่กดดันเหมือนลีกเกาหลี <laughs> แอบแซวนิดนึง ก็เม้นและส่งกำลังใจเชียร์น้องโมเมกันได้นะครับ อีกคู่หนึ่งโอ้โห ดึกหน่อยคู่นี้ตีหนึ่งทีมของน้องบีมนะคะ พิมพิชยา ลีกเยอรมันนะ ชิงถ้วย DVV ครับนะคะ SSC ปามเบิร์กชเวลิน ก็จะเจอกับ VfB นะคะ ลอตโต ทีมของน้องบีมของพวกเราเนี่ยนะคะ ก็น้องบีมเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นนะแมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะคะ ก็ขอให้โค้ชปล่อยลูกเราลงไป <laughs> เพราะว่าทีมคู่แข่งเนี่ยค่ะลอตโต้เนี่ยนะก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเป็นรองชเวลินนะครับ เมนเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องบีมและน้องโมเมกันจ้าคืนนี้ เชียร์กันเยอะๆนะ เอาให้แบบว่าก็หึมโรมาเนียกับเยอรมันไปเลย เหมือนเดิมทุกคนเหมือนเดิมเลย ปีใหม่นี้อยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆไหม <laughs> กดดูในช่องดูผลิตภัณฑ์ได้เลยจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่อง และการกดดูผลิตภัณฑ์และช้อปปิ้งนี่ถูกใจก็ช็อปเอาไปไว้บ้านนะ ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ
まずは勝利となりましたシンポンドンポン選手を率いるアランマレ山形、おめでとうございます。
ありがとうございますรู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรามีโอกาสได้ชนะ แล้วก็เป็นการปลดล็อก ทำให้ทีมรู้สึกว่าสามารถไปต่อได้ ก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆที่อดทนและก็ตั้งใจสู้กันมาถึงวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่มาเชียร์ทั้งทีมคุโรเบะแล้วก็ทีมเราอารามาเล่นะคะ ก็เห็นแฟนๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าอยากจะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนอะไรไงก็ตาม แต่ก็อยากให้วอลเลย์บอลมันพัฒนาต่อไปค่ะ จะได้สนุกค่ะฝากถึงแฟนๆทีมที่เชียร์อารันมาเล่อยู่นะคะ แล้วก็ทีมที่ไทยนะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดทุกแมตช์ค่ะ ขอบคุณค่ะ